สวัสดีเจ้า cockatiel นี้เป็น cockatiel ตัวเมียนะฮะ สีขาว เทาเป็น white face ส่วนนั้นเป็น ลูติโน่กัก นะฮะเป็นตัวผู้นะครับ ตอนเช้าๆ เขาลงมากินอาหารนะฮะ ข้าวเย็น กินข้าวเหนียวนะฮะข้าวเย็น กินอาหารเพลิดเพลิน นี้เลี้ยงรวมกับนกหงส์หยกนะฮะ สีสันเขาก็จะ สวยงามประมาณนี้นะครับ ตัวเมีย อายุ 6 เดือน ตัวผู้สีเหลือง อายุ 4 เดือนนะฮะ ก็อยู่อย่างมีความสุขนะฮะ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ร้องเพลงร้องเพลง กินข้าวครับ กินข้าวนะครับกินข้าวเหนียวนะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย